ตำบลคุณธรรม สืบสานภูมิปัญญา น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตำบลดอนกลอยอยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอหนองขาหย่าง ห้า กิโลเมตร ประกอบด้วยหมู่บ้านจำนวน หก หมู่บ้าน มีประชากรจำนวน แปดร้อยสามสิบแปด คน แยกเป็นชาย สามร้อยเก้าสิบแปด คน หญิง สี่ร้อยสี่สิบ คน มีรายได้เฉลี่ยของประชากรตามข้อมูลจปฐจำนวน ห้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสิบแปด บาทต่อคนต่อปี ตำบลดอนกลอยมีทุนที่สำคัญคือ วัดดอนกลอยและวัดเก้านิ้ว และทุนทางสังคมสนับสนุนการประกอบอาชีพสร้างรายได้ประกอบด้วย กองทุนหมู่บ้าน กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน ผลิตภัณฑ์ของตำบลคือ พริกแกง แชมพูมะกรูด สเปรย์กันยุงจากส้มซ่า ตะกร้าหวายเทียม ผ้าทอ กระเป๋าผ้าจากผ้าทอ
ผลการขับเคลื่อนตำบลสารสนเทศต้นแบบ ได้มีการแต่งตั้งคณะทำงานขับเคลื่อนระดับตำบล พร้อมจัดทำแผนและดำเนินการขับเคลื่อนตามแผนแล้วดังนี้
หนึ่ง สร้างความรู้ความเข้าใจคณะทำงานในการจัดการข้อมูล สอง จัดเวทีวิเคราะห์ข้อมูลชุมชน นำข้อมูลจปฐ ข้อมูลกชชสองค และข้อมูลอื่น ด้วยโปรแกรม ซี ไอ เอ จัดทำแผนพัฒนาตำบล กำหนดเป็นกิจกรรมโครงการในแต่ละมิติ จัดลำดับความสำคัญของปัญหา สาม ขับเคลื่อนแผนพัฒนาในมิติต่างๆ ด้วยกิจกรรมที่ดำเนินการร่วมกันของคนในตำบลและหน่วยงานภาคีร่วมพัฒนา ผลการวิเคราะห์ข้อมูลระดับตำบลดอนกอยเรียงลำดับจากมากไปน้อย โดยตำบลร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนและภาคีการพัฒนาทั้งเจ็ดภาคี ประกอบด้วย ภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม ภาคประชาชน ภาคศาสนา ภาควิชาการ และภาคสื่อมวลชนในการดำเนินการพัฒนาในแต่ละมิติดังนี้
หนึ่ง มิติการแก้ไขปัญหาความยากจน ส่งเสริมการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และดำเนินการตามแนวทางพระราชดำริของ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ขับเคลื่อนทุกหมู่บ้านอย่างต่อเนื่อง เพื่อสนับสนุนให้ครัวเรือนสามารถพึ่งพาตนเองได้ มีอาหารปลอดภัยไว้บริโภค
สอง มิติด้านการพัฒนาอาชีพ ส่งเสริมอาชีพตามความต้องการของชุมชน เช่น การฝึกอาชีพการทำพริกแกง แปรรูปผลิตภัณฑ์จากผลผลิตทางการเกษตร ตะกร้าหวายเทียม ผ้าทอ กระเป๋าผ้าจากผ้าทอ ทำให้คนในตำบลมีอาชีพเสริม สร้างงาน สร้างรายได้ และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง สาม การจัดการความเสี่ยงชุมชน การแก้ไขปัญหาด้านสุขภาพ โรคความดัน ไขมัน เบาหวาน และสารพิษในเลือด เกิดเป็นโครงการตรวจสุขภาพประจำปี กลุ่มอายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไป และโครงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพตามแนวทาง สาม อ สอง ส อาหาร ออกกำลังกาย อารมณ์ ลด ละ เลิก บุหรี่ สุรา บูรณาการตามหลักบวร มีการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ขยายผลสู่โครงการทางนี้มีผล ผู้คนรักกัน เพื่อให้คนในชุมชนสุขภาพดี ปลอดภัย ปลอดโรค สี่ มิติด้านการบริหารจัดการชุมชน ส่งเสริมการเรียนรู้และการมีส่วนร่วมของชุมชนด้วยกระบวนการแผนชุมชน นำโปรแกรม ซี ไอ เอ มาวิเคราะห์ข้อมูล นำสารสนเทศไปใช้ประโยชน์ในการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้านทุกหมู่บ้าน ทำให้เกิดกิจกรรมโครงการที่ตรงกับความต้องการของชุมชนอย่างแท้จริง ทั้งโครงการประเภททำเอง เช่น การพัฒนาปรับภูมิทัศน์ การทำบุญตามประเพณี โครงการประเภททำร่วม เช่น โครงการหมู่บ้านปรับเปลี่ยนพฤติกรรมต้นแบบ ร่วมกับรพสต โครงการบริหารจัดการขยะ ร่วมกับอบต.หนองขาย่าง โดยมีคณะกรรมการหมู่บ้านทุกหมู่บ้านเป็นแกนนำในการขับเคลื่อน และโครงการประเภททำให้ เช่น โครงการซ่อมแซมถนนภายในหมู่บ้าน โครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ โครงการส่งเสริมอาชีพเป็นต้น ห้า การจัดการทุนชุมชน พัฒนาศักยภาพกองทุนในพื้นที่โดยร่วมกับคณะทำงาน Move for Fun Team สนับสนุนการออมกับกองทุนชุมชนในตำบล และพัฒนายกระดับการดำเนินงานของคณะกรรมการกองทุนชุมชน ด้วยการตรวจสอบติดตามให้คำแนะนำการบริหารจัดการ เช่น การจัดทำบัญชี ระบบเอกสารการแลกเปลี่ยนปัญหาอุปสรรคต่างๆ ทำให้คนในตำบลสามารถเข้าถึงแหล่งทุน นำไปประกอบอาชีพ สร้างงาน สร้างรายได้เพิ่มขึ้น หก การเผยแพร่และบำรุงรักษา โดยได้รับการสนับสนุนจากกองทุนหมู่บ้าน โครงการประชารัฐ จัดให้มีสถานที่ทำงานของศูนย์บริการข้อมูลข่าวสารและสารสนเทศ รวมทั้งสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ เครื่องคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต พร้อมผู้นำชุมชนดูแลให้ชุมชนสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ง่าย และได้เผยแพร่ประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆของตำบล ผ่านหลายช่องทาง เช่น Facebook เว็บไซต์ ไลน์ YouTube และอื่นๆ ซึ่งปัจจัยที่ทำให้การดำเนินงานประสบความสำเร็จคือ คนในตำบลให้ความร่วมมือและมีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมของตำบล หน่วยงานภาคีให้การสนับสนุนและมีส่วนร่วมในการดำเนินโครงการอย่างต่อเนื่อง จากกระบวนการดังกล่าวข้างต้นนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตทั้ง ห้า ด้านทำให้เห็นว่าข้อมูลสารสนเทศช่วยสร้างชุมชนให้มีความเข้มแข็ง มีความสมัครสมานสามัคคี มีกระบวนการเรียนรู้ตลอดชีวิต จนคนในตำบลสามารถนำองค์ความรู้ต่างๆ มาใช้ในการพัฒนาชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้คนตำบลดอนกลอย มีคุณภาพชีวิตที่ดี อยู่อย่างมีความสุขอย่างยั่งยืน